ปล่อยก่อน
อุ้ยเฮียธนูเฮียนี่กดยาแล้วเหรอวะไอสัตว์ตีไม่ลง
เอ้ยเหี้ย
แล้วยังไม่ได้ปั้นอีกเหรอ
ปั้นมันเยอะมากพี่จุ่มแล้ว
กดอีโมงอีโมสัตว์
แทงเข้าไปแทงเข้าไป
เตะตั้งเยอะทำไมไม่ได้เลยวะ
โอ้โหเฮียกูลืมกดยาป่า
ช้าไปพี่แบงค์
แทงเข้าไปดิสัตว์ไปกูไม่ล้มมึงอีกตัวกันหนกไอ้เคียไม่โดน
อุ้ยพิษหมอกกูไม่ตายไอ้เหี้ย
มันจะวิ่งไปไหนวะ
ไป โง่
ตายพิษเหมือนเดิมนะติดต่อ
บวก 12
ไปด้วยติดสองติดสอง
ถามแทง
แทงไม่ตายว่ะ
ไอสัตว์
ตายกูว่า
ไอ้สัตว์
โหง
สัตว์
โหง
กระโหนกไอสัตว์
มันจะตาย
โอ้
เหี้ยสกอร์ติดลบอ่ะ
น่าจะ
ขอตัวดิ
มีหมอไปเนี่ย
ติด12
โอ้โห
จะตีไป
หมดคิดกุดงานวะ
ของผม
อุ้ยสี่ปีแล้วนะ
แก้วแม่งไปไหนหมดวะอ้าว
ไป
ตูน
ไปเดี๋ยว
มันไม่ตาย
เตะยอดหน้าไปเหี้ยไม่โดน
ปิดแล้วพี่
แทงไอ้สัตว์เหี้ย
หมอจุ่มหมอจุ่ม
ไปยืนมองหน้าเขาอยู่นั่นแหละ
จะช็อตเหรอ
ไม่มันไปยืนมองหน้าด้วยมันดีดมาที่หอยหอยหอยไปสัตว์
แม่งเพิ่งเกิดวะกูแม่งเกิดมา
เฮ้ย ยืนมองหน้าอีกแล้ว
แม่แล้ว
เฮ้ย อย่าค้าง
หอยไม่เหี้ยไปไม่โดนวะ
กูตายแน่เลย
ไอสัตว์มัวแต่อีโมเหี้ยโดนฟาดหน้าไปดิขยันเหลือเกินอีโมมึงเนี่ย
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้แทง
อ้าวพังหมดไอ้เหี้ยไอ้พีท
เออพี่เห็นแล้ว
นั่นไง
บ๊อบ
ไปลุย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 ช่วงมันทำข้างนี่แหละสนุก
เฮ้ยเกิดหมอทำอะไรเงี้ย
เอามันเพียบเลยพี่ทำข้างกันอยู่ นินมันไม่ออกมาด้วย
ตายว่ะ
มันมีนินอยู่ด้วย ไปไปไปถล่มถล่ม
มันอยู่ในบ้านเยอะอยู่นะ
ไปครับพลม แทงไม่โดน
ก็ลำบาก
แก้ดีกว่าแก้
พี่เกณฑ์ติดอะไร
พี่ปกแก้ให้ผมหรือเปล่า
น่าสนใจอยู่
เหลืออยู่เหลืออยู่
พี่ไม้ตาย
ตายดิเหี้ยกูคิดว่าพวกเราอยู่
ไปไปไปเข้าบ้าน
เต็มบ้านไปหมดไอ้สัตว์
เข้าบ้านเข้าบ้าน ผิดแล้ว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 
แก่แล้ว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 
โอ้โห เมาส์ยังหลอน
นิโก้ โก้ของข้า
เติ้ลเติ้ลเติ้ลหลังเติ้ลหลัง
มีหอย
ไปไหนละหอย
ตาย
ตรงกลางเยอะพี่ตรงกลางเยอะตรงกลางเยอะไม่มีอมตะ
โอ้โหเดี๋ยววิ่ง
แวะมัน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 
ไอ้เหี้ยเหี้ยแม่
โอ้โห
โอ้โห
ธนูเหี้ยแม่งตีไม่ค่อยจะโดนเลยธนูเลย
รับรู้เรื่องราว
เฮ้ยมีไอหลามอยู่บ้านตวงฝั่งขวา ไปซ้ายละ
บังบัง
บาง42มาดิ
ดาเมจกู
สองก็เท่ากับตาย
ไอหงในบ้านตวงพี่หงในบ้านตน
โก้
เฮ้ยพี่หลังเตะไอ้หงไม่ตายสองที เฮ้ยสามทีพี่หลังเตะ22 20
หม้อเกียร์หมดวะนะ
กดช็อปกำจัดหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหหัน
มอบไปดีกว่า
มันไม่มีคนตามเลย
เกิดมันเกิดมันเกิดมันจุ่มแล้ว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 
ยากิข้างหลังเราใช่ไหม
ตายแล้ว
ต่อดิต่อดิ
ต่อดิ
เอ้าชิบหาย <laughs>
สวยพีท
พี่นออย่าหมอด้วยนะ
โอ้นะเขาบางไปละ
ไม่ หลุดนะพี่
รอด้วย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 ลาดรอกูด้วยเหี้ยวิ่งแนบเลย
บ้านเยอะบ้านเยอะ
ไอ้เชี่ยพีทวิ่งมึงยังไม่หมดอีกเหรอวะเมื่อกี้
ไม่หมด
ไม่โดนดิหอย
ไอ้สัสหมอ
พีท
หมอกูมันแข็งแรงไงดีวะ
ถอนพี่ผมถอนยากิ
กูโดนท้อน
เว้ย
พี่มีดาบฝั่งขวาตัวนึง
ไอ้เชี่ยเอ้ยยาป่าเลือดหมดดีกว่าเหี้ยแต่ต้องเดียว ลืม
มึงไปตีใครแต่เมาส์ฮัลโหล
พิษที่วงเนี้ยวงเนี้ยพิษที่
เฮ้ย ติดบวกสองติดบวกสอง
สวย สวย
พี่ใหม่ไอเดลยาป่าเลือดน้อยสิบโอ้โหขนาด
เหี้ยแม่งกูสาววิ่งตามพุ่งมา
โอ้เหี้ยยากิแม่งเพิ่งเกิดสัตว์เลยปีเลย
ไอ้เหี้ยวงเมื่อกี้ลูดมาเพียบเลย
โอ้โหดาบ
เฮ้ย
น่าจะหลุดบ้านเยอะ
สะท้อน
ขอหมอหน่อยข้างหมดว่ะ
เกินแล้วเกินแล้ว
ไป เออ
โป๊กเกิดหมอที่โป๊ก
หมอ
ไม่ไหวก็ไปขายถั่ว
มันทำแดงกันอ่ะ
หมออยู่ตลาดเดือน
ต้องถล่มต้องถล่ม วอมันไปหน่อยวอมันไปหน่อย
เอมันตึง
ทางซ้ายหมอเยอะพี่ เข้าไปซ้ายมือ
พี่เฟรม
โอ้โหมัน มายืนนิ่งอะพี่ ไม่ไหวกับเกมแล้วนะ
เตะยากิไม่ตายว่ะ
เนี่ย80,000ไม่ได้ใช้
ไอ้เหี้ยหงมันวิ่งวนกลับมาเตะกูอ่ะ
ยากิเพิ่งเกิดจานหนอเอาแม่งดิเออสวยจานหนอพี่แก พี่แก
สะท้อนเหี้ย
ไอ้คองมันจะไม่มาตีปั้นกันเลยไง
มันไล่ขวดมายับเลยวะ
เออเรื่องปกติที่ธนูของขนมอยู่แล้ว
หลังบอมเลอหมอยบัง
อ๋อแล้วไม่ตีสักทีวะไอสัตว์
ถ้ากูไม่ตายคือพวกมึงตาย
กูวิ่งมาแล้วกูก็วิ่งกลับแค่นั้นนะ
เบียดลูกโอ้สะท้อนสัตว์
โอ้โห
วิ่งมาไม่ได้คิวเหี้ยมาไหมก็ไม่รู้
เฮ้ยบ้านหลุดว่ะ บัง
บ้านเคลียร์ปะ
ใกล้จะหมดละ
มาใช่ไหม เอาเลย
จานหนอจานหนออย่าทิ้งกันดิ
เกมมันเด้งเว้ย
เฮ้ย
แบบตัวมันวาร์ปใช่ปะ
เออ
ป่วยอะไรบ้าง
โอ้ย มันนี่แม่งไวจัดเลยว่ะ
มาแกแล้ว
วิ่งเข้าไปบ้านเพียบ
งั้นผมยังไม่เกิดหมอให้
ยิงมันมายิงมัน
ไม่รอดว่ะโดนมันก่อน
เฮ้ยผ่านไม่ออก
กินไม่
แดงหมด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 ไอ้หงอยู่บ้าน เกิดหมอให้หน่อย
ธนูหานั้นไม่มีแก้วะไอ้สัตว์
ไว้ตอนนี้
ไอ้ปอมปอมปอมเดี๋ยวเพิ่งเอาหมอมึงมาเอาตรงกลางก่อนหมอพี่ที่กูก่อน
พี่เดินมาหาผมดิ
โอ้ย
แต่ดาบไม่ได้เลยแต่
ไหนเติ้ลไปไหนเติ้ลเปลี่ยนกูไปไหน
เกิดหมอหน่อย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 
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหเหี้ย
บังบังบัง
ไอ้บังหลุดบ้านบังหลุดบ้าน
โอ้ย
โอ้ย ออนดาบเรือพี่ตูน
โอ้ยเหี้ยเอาดาวลงสองสัตว์มาโดนหัน
เกิดหมอดิเกิดหมอดิ
หมอก่อนเลยแล้วกัน
อกเอาหมอวับแหวนเข้ามาดิ
ลองดูลองดูโปกเผื่อได้
เฮ้ยมันเป็นบั๊กอยู่
เนื่องจากทางแฟนที่อยู่สถานที่แห่งนี้มีเข้าไป ไป
ทำแดงอยู่มันทำแดงกันอยู่พี่
ไอ้เหี้ยเตะไม่ถึงเลยวะ
โอ้กดผิดแม่งตีธรรมดา กดธรรมดาแม่งผิดแบบยืนค้างมองหน้า
ไอ้หลามกายวานเข้าบ้านไปนะลิตเติ้ลบีไนท์อีกตัวหนึ่ง
ปีดับไม่ได้
ปิดปากคงได้
โอ้โหเขาหลับ
มุ่งจัดเลยมุ่งจัดเลยพี่แบงค์มุ่งจัดเลย
โอ้ยเหี้ย ตีไม่ออก
เฮ้ยในบ้านเยอะมากในบ้านเยอะมาก
เรียบร้อย
เยอะจริงๆบ้านมานอะ
บ้าน
แสงเหลืองๆอะ แสงเหลืองๆอยู่บ้านมาน
หวยหนังอินเดียไอ้สัตว์ยัดแม่วิ่งรอบเสาเนี่ยไอ้เหี้ยดูหนังอินเดียเยอะไป
ตีดาบเลยสะท้อนกูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยดาบมันสะท้อนดียังไงแปลกๆไอ้เหี้ย
เออใช่วันเนี้ย แปะไม่ได้เลย
ไม่ด่าไปพดไม่ค่อยท้อนเลยวะ
แล้วกี่เข้ามาข้างนอกครับเฮียวิ่งหนีเฉย
ปรสิตปรสิตปรสิต
โอ้โห
ไอ้เกมมึงคิดดิไอ้ควยเอ้ย
มันยืนเฉยๆมันไม่ผิดไง กดแล้วมันไม่มี
โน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 กูโดนตีแล้วโนเออโน
เอาไปอ่ะ
วอดก้าไม่เอา วอดก้าไม่เอาเพื่อนเลย
กดไอ้นี่ไม่ติดว่ะ
เฮ้ย
3-1
ได้กูมาก่อนแท้ๆหวย
โอ้โหอีเหี้ยมคิดคุยหัวตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่ง ไม่น่ากดเมาส์กลาง
เฮียมันวิ่งเข้าบ้านชื่อ
เอือ
ไอ้หอยโป๊ก
หมอตามตีตัวติดสหายช้า
มัวแต่กดติ๊กเกอร์ไอ้สัตว์
ไอ้หอย
มัวแต่กดติ๊กเกอร์
ไอ้หอย
มัวแต่กดติ๊กเกอร์
โอ้
ร่วงพอดีหนู
แม่ง
วิ่งไปดิวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง แล้วมึงก็พิษสักทีเถอะไอ้เหี้ย แม่งยืนนิ่งอยู่ได้
โดนแย่งเลย
เมื่อไหร่มึงจะดีสักทีเนี่ยเกมต้นตีนเนี่ย
อย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเข้ามาในบ้านไม่มีคนไอ้ซ่า
หมดเวลาแล้ว
เอากดติ๊กเกอร์ทำไมเนี่ย
เละเทะจัด
ไม่มีใครเกิดแล้วเหรอ
อ้วก
ไม่เอา
ค้างค้าง
มัวแต่กดติ๊กเกอร์เอ้ากระโหนกไอ้เหี้ยห้าวห้าวไม่ดูไอ้สัตว์
ชอบกำจัดก็เล่นได้เหมือนกันนะเนี่ย
แล้วมึง ให้พี่ละลายยานว่าอะไร
เออพี่เปิดระยะทิ้งเลย กดแค่ชอบกำจัดอย่างเดียว
เตะไม่ขัดเหรอวะ